เออแซ่บบ่ <laughs> ไม่ยังกันนะ
ชิมไข่มดแดง
ปลาพี่น้องเอ้ย
ยังไง ชิมปะ
โต
ชิมปะ
ไข่มดแดงพี่น้อง
ลองชิมดู
<laughs> โดยโดยอ่าโต เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
นี่ได้เนาะผักหวานไง
อันนี้บ่อันนี้บ่ผักหวาน
เออ
กินคือผักชีแงเนาะนี่
ผักแยน้ำแม่ใส่
อืม
ให้มันหอม
ทั้งบ้านบ่เฒ่า
อืม
อยู่โพนเป็น
พี่น้องเอ้ยปลาโต บ่จิตอยู่ใกล้ๆนี่หอมกุ้มๆพี่น้องเอ้ย อ่าโต <laughs> เป็นจังไดมาหนาวพี่ เออแซ่บบ่ <laughs> ไม่ยังกันนะ
ชิมไข่มดแดง
ปลาพี่น้องเอ้ย
ยังไง
อ่
ชิมปะ
โต
ชิมปะ
ไข่มดแดงพี่น้อง
ลองชิมดู
<laughs> โดยโดยอ่าโต เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง กินได้บ่ เอาดีป่ะนี่ มา
จืด
เบิ่งเลย
จืดปะ
เอาเกลือหน่อยนึงอืมตัว เอาพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อยู่ในบรรยากาศประมาณบ่ายกว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางบ่จิตเองก็ กินข้าวน้องพ่อพี่น้องสิ อ่าสิกินข้าวแล้วก็สิออกไปเวียก เพราะว่า อ่าก็มาแต่ซื้อของบ่จิตเองก็ได้พี่น้องอ่าก่อนสิออกไปอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ่าเดี๋ยว พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเมนูก่อนนะน้องพ่อพี่น้องเอ้ย
ตอนแรกแกขี้เหล็กใช่ไหม
อืมตัวแดงมันเก่งใบขี้เด็กแม่นบ่นี่ ปลาตัวพี่น้องเอ้ยสดๆร้อนๆคืออันนี้น่ะ คิดเห็นตอนไปเฮ็ดงานเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตเองเฮ็ดอันน่ะ อ่ากับข้าวให้ <laughs> กับข้าวให้กับอนาคนไข่เด้อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นบัดสิเป็นจังไดเป็นโรงเอาบ่แม่นบ่ เป็นโรงเอานี่เนาะบ่ได้เป็นชุดๆแบบนี้ได้ล่ะ อ่า กินพี่น้องเอ้ยป๊าแซ่บคักอันนี้ก็ ปลาตัวใบขี้เด็กพี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้ก็คือว่าพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีเด้ออ่าสบายดีทั้ง เอฟ ซี เพิ่นแหน่ทั้งกันนะน้องมีนา
ไข่นี่มันเค็ม
นะว่าไป
อันนี้นะ
เอาสบายดีสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง
อืม
คุณทุกคนเด้อ
โดยจางเพื่อไว้ แต่ว่าเข้มไม่ดีแม่นบ่
ก็ไม่ได้เค็มไปเลยเอาไหมเอาไหมเอา
อ่าใคร เอาไหมเถอะเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย ก็คือสีแนวนี้แหละเบิ่งก่อนเนาะว่าพี่น้อง
ที่ต้องเพิ่มหลายๆจะได้หู
มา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 
เบานะ
ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อ่าตัว
ต้มไปขี้เหล็กไว้ก่อน
มื้อนี้คือไปซื้อของมาพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็ได้สวยแน่กับอีกอย่างก็ทางทีมงานเฮาก็ อ่าเขาเจ้ายังกำลังลงมาแต่เหนือนะว่าได้ก็แต่ว่าทางบ่จิตกับบ่คำนี่ สิอ่า ออกไปเฮ็ดงาน ทางบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืม
พอดีเนาะ
เป็นนัวเสียจังหน่อย อืม
มันหวานแล้วนะ
หืม
มันนัวบ่
มันยังบ่นัว อืมคักอยู่คักก็คักในแบบของมัน
มันอ่อนบ่
อ๋อ
มาน่ะ
อืม
เอาเบิ่งดู
อืมต้องเอาเบิ่งดูสิ <laughs> จะให้หลายได้เนาะ อืม คักเลยนะ
คนมัน
พี่น้องเอ้ย
นี่เอานี่คนมาจังบ่ฮ้อน
ไข่มดแดงกับแกงปลาช่อนเนาะหรือว่าแกงปลาข้อบ้านเฮาพี่น้องเมืองนี้เนาะ
วันนี้แกงไข่มดแดงเนาะ
น้ำสีน้อยๆสักหน่อยพี่น้องไข่มดแดง อันนี้คือทางบ่จิตเองซื้อเอาน้ำมะนาวลุงของน้องด้ามือวานนี้พี่น้องเอ้ย ที่แรกก็บ่ฮอดห้าสิบพันดอกเพิ่นว่าแต่ว่าบ่จิตซอยเพิ่นห้าสิบพันพี่น้องเอ้ย อื
อ่าที่น่าน่ากินอยู่บ่นี่นะ
ม ไข่มดแดงพี่น้องโอ้ย
แกงไข่มดแดง
เนาะ
หาก็กินตั้งแต่มาแต่ไทย
หากกินเนาะอื
หาก็กินแกง
มหากกินแกง มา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 พี่น้องเอ้ย นี่เด้นี่ คักก็ดีนี่เนาะ อืม คักเลยแม่นบ่
อืม อร่อยมากเลย
อร่อยบ่ อร่อยกับแซ่บมันเดียวกันบ่
คือกันหาแล้ว
คือกันเนาะ อ่ะเลยอัดได้ปรุงบ่หรือว่าจังได
ที่ปรุงแล้ว
ปรุงไปก่อนบ่อืม
ต้มขี้เหล็กต่อ น้ำนี้เป็นอย่างมันกดกดลงบ่แห้งบ่
หึ
น้ำเนี่ย กดลงบ่แห้ง
เป็นน้ำมันก๊อกของมัน อืม อืมเด้อ คักก็ดีพี่น้องเอ้ย อื
บ่ทันใจเลย
ม <laughs> ก็มันยังน้ำมันยังหน่อยน้ำแน่ก็ได้แล้วทำเนี่ย
บ่เกี่ยวแล้วปกติน้ำมันนี่ก็ยังออกลาย
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่ทันใจบ่ซั่นโอ้ยเนาะ ปาโต
ปรุงเลยบ่จิ
กะคือ ฮะ
ปรุงเลย
ปรุงได้บ่ มามามาเสร็จพี่น้องเอ้ย อืม ได้อยู่บ่ล่ะ ปึ๊บอ่า ปรุงก่อนพี่น้องจังหน่อยก่อนเนาะ
ต้มเป็ด
แต่ว่า ต้องพักที่ต่อดิ ปึ๊บอืม คักก็ดี ปึ๊บมา กิน
กลัวมาที่ไหน
หมากทั่วยังบ่ฮู้เนาะ คือซีนี่นี่เลยพี่น้องอยู่ในช่วงบรรยากาศบ่ายๆเนาะอืมเต้า ขนาดนะ อ่าหอมกุ้มๆพี่น้องเวิบพุ่นเนาะอืม คักดี
ยังก่อนเลยนะ
คักดี
จะอยู่ห่างก็
โอ้ยยันเพิ่นกินน้ำกันนี่แหล้วหลายคนเนาะ อยู่น้ำห่า เปิดเต้ายังจะเห็นมาเข้าบ่ มาเข้าตอนแรกแม่นบ่
อย่าลืม
เอออย่าลืม <laughs> บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยก็คือสิอยู่ในประมาณนี้แหละเนาะคุณ ต้มมะนาว ฮะ
เดี๋ยวสินะ
เข้ากันบ่
เขาก่อน
อืม
เดี๋ยวสิออกข้างนอกแล้ว
อืม บ่จิตพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เอาถ้วยมา
กระโตกอยู่พุ่นเนาะ เดี๋ยวไปเอากระโตกก่อน มา นี่นี่เลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่ทางในนี่เย็นๆเนาะทางโอ้ยมาเพิ่นก็นอนอยู่ในแต่กะโหลพี่น้องเอ้ยมันเย็นเนาะ ปาตุเป็นตะม่วนแท้นี่เนาะ โอ้ยอาสบายดีสบายดี เออมากระโตกได้นี่ กินข้าวเที่ยงน้ำกันบ่มื้อนี้ มามามา
มีเมนูอย่างนี้เนาะ
เมนูนะ ของสูงมื้อนี้น่ะ ได้กินของสูงมื้อนี้
ว้าไปไหนเด้
เออ <laughs> ได้กินของสูงมื้อนี้น่ะเออ อืม อ่าพี่น้องเอ้ยบ่หยอกเพิ่นเนาะไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยก็ของสูงดีๆเลยเนาะ เอ้ย คึบอ่ะ
ให้ได้ยินทันนะ
ฮะ
อยากผ่อนผ่านบ่
แม่ หลายคนได้ล่ะ กินน้ำกันเป็นยัง
กินน้ำกันเลย
แม่
จังแซ่บ
แม่น ปาดตัวเอาเอาเอาโอ้คักก็ดีพี่น้องเอ้ย อืม เอามาอยู่ <laughs> ผีบ้าอยู่อยู่กับหัว
กินไม่กินเลย
เอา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 อ่าตักใช้ตักใช้อันนี้ก็ตักใช้คือกันนี่ตักใช้รถถั่วตัวนี้กันอืม
แต่ยังมีกินหมดเลย
เออ ปาดตัว
ไป
บวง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 เนาะอืม ว่า ฮาตัว ฮ้อนในพี่น้องบรรยากาศเนาะ
บางบางในถุงคือบางอะไรมันแกงกันได้ชั้นนี่
เออ ปา ตัว
พาหมออีกอันนึงนี่
เห็นป่ะ เอา
ไอ้เนาะไอ้คู่มุ
เออ ในนั่นเลยเนาะ
ไปไปไป
อืม
ปิดในประตู
อันนี้ป่ะ
แม่
มาวุบ ไป
ไปเดี๋ยวคอยมาเก็บ
มาเลยกันมาเก็บ ที่เขาของนอกเลย ไป ไป โตพี่น้องไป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  กะคือว่าน้องพ่อพี่น้องก็ทางบ่จิตเองก็ อ่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุมสุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ ซื้อของอ่า ซื้อของสูงมาเพิ่มแล้ว บอกสู่เพิ่นฟังว่า ได้กินของสูงอันนี้แหละนี่นี่ นะนั่งอยู่นี่แหละมันจะบ่ฮ้อน
อ้าวเนี่ยของสูงอ่ะ
ของ
ของสูง
ขาวช่วยได้ของสูง
หากินยากไอ้เนาะ
หากินยาก อืมอืม
นั่งผึ่งบ่ที่ถูกแด้
หาช่วย
<laughs> โดย อ่าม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 าอ่ามากินน้ำกัน
เอา มาเอานั่นอีก
อืม
เก่งจะพักข้าวะ
โมเมนต์ผักสะเงะอืม
ผักหวานแม่นแท้ผักหวาน
อืม ผักหวาน โมเมนต์ผักสะเงะบ่ เออ
พักที่เงี้ยวันโคกไอ้
ของป่า
มันบ้าใช่ไหม
ใจกันเลย
เออ
ชู้มา
อืม
เพื่อนมันคือได้จ้ะ
อืม
เออ
ไปยังสิพบได้นี่
เป็นไง
ตัวมาคือ กำลังกินกบ
ฮะกูจักคนกินคุณบ่นี่
มาเด้อค่ะมาเด้อ บอกเลย
มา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 
เอาว่า
มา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 กินน้ำกันมากินน้ำกัน
คำหนึ่งสองคำ
บอกนางอยู่กับเลยนางเหมือนนี่นะ
อืม
มันต้องเอ๊ะลอยลงไปแบบนี้นะ
เออนี่นั่นดอกเนาะ
แต่หายังไม่ได้กรึบจากงานเนาะก่อนนอน
มาไม่ชื่อของ
ใครไปเห็นมั้ง
ชื่อของตั้ม เท่า
อะไร
มีเท่าบ่ เดี๋ยวนี้ก็มีเท่าอีกยามนี่
ตลาดนัดเช้า
เออ
ตลาดนัดเช้า ลงมามา
มาไหม แม่เฮ้ย
มาหมดหมดหมู่จ้า
มาได้
กินเลิก
มาเลยเป็นหมู่
ของเพื่อนกินอิ่มแล้ว
กินเบิดเลยบ่ป้ามึงในบ่วงนะมึงในบ่วงนะ
กินแม่ล่ะ
มาสดสดกิน
เออ เดี๋ยวซอยซ่าน้ำกัน
ถึงใครมาเดิน
เออคักอยู่บ่พ่อเอ้ย เออเอาสบายดีก่อนไหมพ่อสบายดีก่อน
สบายดี
เออดื่ม
ไข่บุแรงเลยแม่นะโม้ว่าเลยอ่ะ
อยากเข้าก็
อยากกินข้าวกว่าเออ
ดื่มดื่มสบายดี
แล้วมันอยากเข้าขั้วเราอะ
เออ
ตายยังง่วยเลย ทำหนึ่งกินทุ่งบ่
มากินกินมาไหม
เตะบ่ก่อน
อืม
เอาเขาจุดเลยถ้ากันนั่งที่ลูกเบิ่งสิ
มา
ว่าแกงมากินได้เลยกินได้กันไข่หมูแดงนะคักกินดอก
ข้าวแกงเบิดนั่นบ่
ยัง
จงไว้มั้ย จะไปอันบ่
เก็บไว้อยู่
อืม
ทำอะไรนะเจอ
ผักขี้เล็ก
กินเมื่อกูคนนะบ่
กินแล้ว
อืม มาแม่มา
กินแม่คืออายแท้น่ะ
ลงมาแต่นาย กินแล้วแหละเนาะเห็นแล้ว
กินแม่ว่าคือมึงทำนะ
อืม
พากันกินนะแม่นี่กับป้าเอื้อยกินแน่นี่กับ
มา
น่ะป้าเรากินแน่
อืม
คือบ่ลืมนะ
มานะ
พากันกินแม่ อย่าลืมลงค่ะ
อืม
เฮ้ยเบิ้ง
มาไหมอ่ะได้ชุมกันดิ
เบิ้ง
ผักอยู่ไหน อืม
พี่แม่
เป็นโต
กินข้าวสามัคคีมานี่เออ
โตหนึ่งสองโต
มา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 กินข้าวสามัคคีมานี่
มันด่าไปมันหลังมันเอา
อืม อืม
มันไม่ป้าให้มันขา
อืม
ไม่ไม่
ว่าผักหวานกินข้าวปากวันนี้ต้องผักหวานได้ ข้าวหวานมาข้าวปากได้
อืม
ไม่ได้กินจักเทื่อก่อนสิบ้านนี่
อ้าวบ่เคยกินผักหวาน
จริงจริง
เออ
จริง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 
ยังไม่เคยกินผักหวานหรอ
บ่ได้เห็นบ่ได้กินเรื่อย
จริงจริงจริง
แซ่บอยู่
อืม
แซ่บอยู่ผักหวานนะ
อืม
ไม่เคยกินจักเทื่อได้เมื่อแม่ว่าว่าเนาะนั่นแหละเนี่ย
จริงจริง จริงจริง
ทางกินอย่างนี้แหละ
จะพักกบมันนะ
แพง อืมแพงแล้วมันแพงไม่ได้กิน
แค่ได้แกงผักหวานใส่
ผักหวานดิ
กินเรือผม ผักหวานไม่ง่าย
มันคือจากคือผักสะเงะเนาะกินมันเนี่ย
กินมันเนี่ยคือผักขะแยง
อืม
ว่าเฮ้ย บักบวบไปชื่อน้ำมันทำบ่
แกงใส่ไก่
ของผมนี่ ชื่อญี่ปุ่นเบิดตลาดเบิด
ตลาดนี่นะ
อืม
ไปเมื่อปะเมื่อไปเถอะปะ
ตลาดดงบ่ โอ้
ตลาดเบิดตลาดเซโนนี่
ไปแล้ว
อืม
นี่ว่าใช่ชื่อเช่านี่บักหลายนี่คงหา
ไปไป
อืม
พัน
ด้วย
ใคร
มาหาพันเพิ่ม
หนักห้าพันช้ำแขนเนี่ย
อืม
เขาว่าถึงสิบพันก็ลูกขายทองหาพันแบบ
เมย์บอกว่าคำว่าไม่ตู้หนักเงินตู้หนักเงินเห็นจริงๆ
อืม เอาสาวกินกินกิน
ผักหวานผักหวานปลูกอะไร
ไปกับครัวจะเงินมาตู้มือนะโอ้ยดูอีห่าไม่บ้งเลยว่ะ
บอกว่าถูกเลย
เอา
อีนี่ไม่จักค่ะ
อืม
ไปเมื่อไป
ภูเขาบ้านเขา
จักเงินจักหยังแท้
ผักหวานดิ
นี่ใบทิพย์คือใบจาน
เอ้าไม่ตู้เขาหาแม่
เก่งให้ปลาบ่
ไหนน่ะเมื่อบ่
พอว่ามึงจะ
เมื่อว่าเมื่อแล้วเอา
เอาใบใบนี้นะมึงอย่าเอา
อืม อืมเอาขอบใจขอบใจครับ
ลิ้นก็ชื่อกับนมเลย
จะบืนไปไป
เนี่ยไม่ไหวเด้อเด้อจะได้กินของใหญ่ๆเนี่ย อืม
อันไม่ตู้หนักเงินน่ะจะเห็นจังซี่ได้บ่
อืม อืม
บ่เฮ็ดละบาดนี้คั่วจะบรึม
อ้าวบังเด้อ
เป็นห้าแน่ดึกเลย ดึกทิพย์
อืม
ว่านะ น้องหมากว่าไม่ได้กินที่วางนี่เนาะ
มาพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย
ข้าวเที่ยงไข่มดแดงชื่อบ้านเนาะปลาคอใหญ่เลย
อ่าข้าวเที่ยง
อืม
แกง
น้ำ
ไข่มดแดงที่
อืม
กินกับมันเธอกับปลาคอ
คอใหญ่เนาะ
น้ำเขาคนที่เลย
อืม
อืม
กองข้าไปมันหลังเต
มา
หมูมามัน
มันจนมาคนทักบัวหัวบัว
อืม
ยังลกว่ามะม่วง
ลูกไปลูกไปเอา
มะม่วงโลกบ่
ฮะ
มะม่วงอ่ะ
ลกว่ามะม่วง
เมื่อล่ะ
บ่ต้องไปไหนเด้ของคนเอาน้ำโย
ของปรุงให้ของคนบ่อยู่เนาะ
เออ บัดที่นั่นน่ะเนี่ยสิมีม่วง
เป็นชามรุ่นอะไรเลย
ยังเป็นดอกอยู่ก็มี
นั่น
อืม
ซ้อนขึ้นเลยๆเด้
อืม
แล้วคนบอกเผาติ มันก็ยังชอบคนเสีย
มากเล่น
อืม
มามันน่าเจียวมันสิชุกขับต่อฟ้าให้มันเดืองก่อน
อืม
ไปมันนี่เห็นแต่ฝัน เด่นเนี่ยหมักไงหมัก
เจ้าเพิ่นเอาก่อนสิ
อันนั้นน่ะทำเราไผ่
ปลูกให้คนเนาะ
อันโตหน่วยใหญ่อัน
มีคนดูแล
อืม
เป็นเรียบนั่นก็เอาอีก
อืม
โอ้ยว่ะ
ปลูกให้คนแน่นั่นแหละ
มาก้อนนี่ก็กล้วยสองเครือ
เมื่อนอนบ่บัดนี้ อืม
งานมาฮะ
มีใครกินข้าวบ่
มาก้อนไปข้างหลัง
ออกนอกคนนี้ออกนอกที่เราหลังนอกเต็มรถ
อืม
ทางไปแม่มา
ทหารทหารกองโดน
ไปให้มันหา
จ้ะ
ไปเอานอกบ่
อ๋อ
อืม
เอาไปลายเลย
ออกนอก
เต็มรถ
โอ้
นี่ มีมีรถข้างนอกคนนี้
ทหารทั้งเมืองทั้งเมืองบ่ของร้อนบ้านเขาบ่
อืม
ตอนมันเท่าแล้ว
อืมมึงนี่พี่น้องเอ้ย คักอะไรเนาะ
เป็นได้แซ่บบ่กินคือจะห่ออยู่ดิ
แซ่บได้เฮ้ยแซ่บได้เฮ้ย
คักหรือเปล่า อืม
นี่ไปไหม
มันใช่อาหารกว่านี้
อืม
เออยันกินกำ
ใช้แกงปลาข้อนี่คนนี้
อืม
แกงปลาคอเนาะ
กำผักหวานต้องกิน
แซ่บได้เฮ้ยผักหวานเลยหาสิกินเดี๋ยวนี้แล้ว
อืม
บ่เคยกิน
ผักหวานสิเฮาก็เฮาก็
เออ พวกมันใหญ่บ่เฮ้ยผักหวานนี่เฮ้ย
เมื่อวาน เขาปลูกเอาบ่
มาแล้ว ไม่ได้ไงเป็นเลย
ปลูกทั้งบ้าน
ใหญ่อยู่ ผมมันลักจะใหญ่อยู่
ปลูกผักหวาน
นะแบบอันพวกมอนนี่ได้เนาะ
มีได้เลยฉันพวกของเน่าเลย
ผักหวานไง
เออ
อันนี้บ่อันนี้บ่ผักหวาน
เออ
กินคือผักชีแงเนาะนี่
ได้บ่
โอเคน้ำแน่ใส่
อืม
อืม
ใส่ ให้มันหอม
ทั้งบ้านมาเท่า
อืม
อยู่โพ้นเพ่นไปทั้งหลายเวลาจะไปอยู่นี่
ปลูกเอาบ่
ผักหวานนี่
ทุกวันนี้นะ
ลูกนะ
อืม
ไอ้บุญ
อืม
ไอ้อยู่ป่าแล้ว
ป่าบ่
เกิดมันเกิดเองเหรอ
อืม
โอ้
รู้เห็นบ้างฮะ
ไปบ้างไปที่
ทอดเลย
ทอดแล้ว
เขาเรียกว่าไข่มดแดงเนาะอืมเจ้า กินเถอะ
เปลี่ยนสปาคอเนาะ
อืม
มาแล้ว
เฮียซื้อหาสิบพัน
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันบ่ ผักหวานนี่
บ่
บ่ไข่มันแดง
ไข่มดแดงนี่
ไข่มดแดง
ที่เขาซื้อได้ยังเมื่อคืนนี่นะ
ได้บ่ถั่วนี่นะ
อืม
ได้บ่ถั่ว
ได้บ่เฮ้ย
ไอ้ยกสวย
ได้บ่เห็น
คงหนึ่ง
ครึ่งหนึงบ่
ได้ไว้เหรอ ไม่เกิดเนาะ
บ่
กำมาเดียว
แกงมันเลยนี่
ซื้อ ซื้อต่างซอยเลย ปกติมันก็บ่ฮอดห้าสิบดอก
กำมาเดียวก็
จางช่วยอันเด็กเจ้าเหรอดิ
ครบถั่วมันนะ
แม่นแบบคือเฮาไป
อืม
อ่ามอบของให้น้องด้าเมื่อวานนี่เด้เด้อ
แบบเวลาเพิ่นมา
เออ
ว่าชื่ออยู่พี่บ่
จะ
ที่คุณเด้บ่ไป
แม่นบ้านหัวยางอะ
เฮ้ย
ไปเจ็ดบ้านนี้เลย
อืม
บ้านบ้านหัวเนี้ย
ซื้อน้ำลุงของอันน่ะน้องด้าเพิ่น
เปิดหลายแล้ว
อืม
เออใครเนาะ
ขายให้
ช่วยเนาะ
ขายให้แม่ค้าเขาก็บ่ได้ดอกห้าสิบแล้วป่ะ
อืมเขาก็ต้องต่อลงได้ติ
อืม
ให้ให้เพิ่นชมมาแบบนี้
เขาบอกว่า
ไป
เอาให้ในกว่าจักห้าสิบเหรอ ตักถ้วยให้แน่บ่บ่บ่ตักเหรอเอาบ่รถเหรอวะ <laughs> ปกติมันก็บ่ฮอดห้าสิบอยู่แล้วเหรอ อืม
ไข่มดแดงกำลังตื่นเดี๋ยวเนาะ
อืม
ให้เขียดเนาะ
อืม
แล้วอะไรเป็นไอ้เป้งนี่
ใช่เนาะ
อืม
เป็นแม่เป้งกินไม่ใช่ปะ
สมๆแล้วก็ไม่เป้งเนาะ
สม
นี่ก็เป็นนาง
อืม
มันเป็นสมได้บ่
เนาะ
คนนี้ฉันเรียกมันบ่ชม
แก้อ้าย
อืมจ้ะเอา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 พี่น้องเอ้ยคือสีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่เข้ามาติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามืดชับเนาะนี่ก็ได้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยหาข้าวของอ่าที่ว่าซื้อมามื้อนี้ก็ได้ อ่าอยู่นั่น
หลายคนกินได้สิ
อืม เอาโอเคพี่น้องเอ้ยสบายดีน้ำเด้อเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเด้อเด้อ